เอาหนังหมูมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่เลยใช่
นี่เหรอนี่หนังหมูเหรออ๋อหนังหมูนะ
ใช่หนังหมู อะไรวะ
พูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วที่ช่อง I'am fongbeer นะคะ วันนี้เราก็มากินอีกแล้วจ้าทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เบียร์จะพาเพื่อนๆทุกคน มากินอาหารเกาหลีนะคะ เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนั่นเองนะจ๊ะที่นี่เขามีชื่อว่าอะไรนะ MARU Korea Barbecue Buffet นะทุกคน
Korea บาร์บีคิวบุฟเฟ่
เนี่ย Korea Barbecue Buffet ชื่อร้านมารุนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกัน แล้วก็ไปดูว่าข้างในเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างนะคะแล้วร้านเนี้ยเบียร์เพิ่งจะเคยมากินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลย
เปิดใหม่ด้วย
ไปค่ะ เปิดใหม่ด้วยเปิดใหม่ด้วย ฮะ สวยไปเข้าไปในร้านกันก่อนปะ นี่เลยเราเข้ามาในร้านแล้วนะจ๊ะ ที่นี่เขาเรียกว่าตึกอะไรไม่รู้เบียร์จำไม่ได้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวตอนออกอ่ะเดี๋ยวเบียร์จะบอกอีกทีนึงนะว่าเป็นตึกอะไรนะ เพราะว่ามันมีชื่อตึกอยู่ข้างนอกนะ อันนี้อยู่ย่านพระราม3นะคะ ลงสะพานภูมิพลมาก็คือถึงเลยนี่เดี๋ยว insert บรรยากาศให้ร้านในร้านให้ดูนะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะตอน
เมื่อวานเพิ่งบอกอยากกินกระทะอย่างเงี้ย
ฮะ เมื่อวานพวกอยากกินกระทะเหี่ยวแล้วคือได้กินเลย คือแบบตอนเนี้ยสามีฉันอะอินซีรีส์เกาหลีมากทุกคนตี 3ตี 4คือไม่นอน แล้วคือแบบนั่งดูซีรีส์เกาหลีแล้วบ่นว่ามันทำอะไรนะ
หิว
มันทำอะไรนะ มันทำปิ้งย่างใช่ไหม
แม่งทำโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะฟรี
เออแล้วก็แบบแล้วก็ได้โต๊ะแบบนี้อ่ะเดี๋ยว insert บรรยากาศในร้านให้ดู ตอนที่เบียร์มาเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนนะคะ
เย็นอยู่ใช้ได้
เพราะว่าเบียร์มาทำคลิปด้วย จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่น ก็เลยเลือกมาในเวลาที่คนยังไม่มากินนะคะเราจะรีบกินรีบกลับนะทุกคนอ่ะ อันนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวนะ ข้างในก็จะเป็นข้าวผัดกิมจิเนาะ แล้วก็มีนี่มีเขาเรียกอะไรนะผัดวุ้นเส้นเกาหลีอะไรอย่างงี้
อันนี้น่ากินนะ
อันนี้น่าจะเป็นไก่
อันนี้คืออะไรครับ เป็นไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหล
อื
ี
มไก่ทอดเกาหลี
นี่มีแบบเผ็ดด้วย อันนี้น่าเป็นซอสโคชูจัง
ใช่เลย
อันนี้
โหเมื่อวานในซีรีส์เกาหลีมันกินอย่างนี้เลยนะ
หมู มันกินอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออ
เนี่ยในที่สุดก็ได้
เกาหลีขึ้นสมอง
อ่ะ ไปดูอีกอันหนึ่งอันหนึ่งนี่เป็นอะไร
นี่ นี่น่ากิน
นี่ของชอบโบตี้เป็นของทอดแบบนี้เนาะทุกคน
เห็นไหม
แล้วมีอะไรอีกคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกไข่ดาวบิมบับ
นี่ซุป
ใช่ เดี๋ยวค่อยหยิบนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซุปต่างๆ
อันนี้ซุป เต้าเจี้ยว
อันนี้เป็น
เต้าหู้อ่อน
ซุปเต้าหู้อ่อนอะไรอย่างนี้
นี่ซุปฟักทอง
น่ากินไหนดูสิ นี่
เดี๋ยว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  คนหน่อยคนหน่อย
น่ากินไหมเออข้นมาก
น่ากินข้นข้นใช่ไหม
อ่ะ
นี่ก็ข้าวทั่วไป
นี่ ก็จะมีข้าวให้ด้วยใครที่อยากกินข้าวเนาะ
นี่นะน้ำจิ้มเยอะนะ
เออ น้ำจิ้มเยอะมากแล้วก็จะมี
ไม่เถียง
อันนี้คืออะไรคะเกลือเหรอ
เกลือ
เกลือเหรอคะ
ใช่ไหม อันนี้ใช่เกลือไหมครับ
ใช่ครับผมเกลือกับน้ำพริกเกลือกับพริกไทยครับ
เนี่ย
อ๋อคือไทยกิน
เกลือและพริกไทยเอาไว้กินกับอะไรอะคะ
จิ้มจิ้มกับเนื้อสัตว์
ใช่ครับสัตว์ครับก็ใส่น้ำมันงานิดหน่อย
อ่าครับ
อืมแปลกดีแปลกดีเนาะน้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลายตัวเลยนะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นพวกผักอะไรอย่างนี้แหละเนาะ
น่ากิน
สไตล์เกาหลีประมาณนี้แล้วตรงนู้นก็จะเป็น
นี่เนื้อสัตว์เขานะโอเค
เนื้อสัตว์ไหนดูซิ
นั่นไก่เป็นชิ้นเลยนะชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อุ้ย
ดูดิ
ดีดีดี
เฮ้ยโอเคนะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร หมูหมักเนาะ
หมู
ก็มีหมูหมักแล้วอันนั้นคือหนังหมู
เฮ้ยไก่
ไก่เหรอ
นี่ไก่
นั่นเกาหลีเลยเกาหลีชอบกินหนังหมูหนังหมู
นี่คือยำ
เกาหลีชอบกินหนังหมูเออจริงเห็นย่างอย่างเงี้ยแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยที่อื่นไม่มีนะ
ก็ไม่รู้เห็นในซีรีส์ไง
เฮ้ยที่นี่มีหนังหมูให้กินด้วย
เออหนังหมูแบบเกาหลีเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอาทิตย์ละอย่าง
นี่ โอ้ดู
อันนี้อะไรอ่ะเนื้อเหรอ
โอ้โอเคนะ
คือเขาก็ไม่รู้นะ
เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังเลยนะใช้ได้นะดูดิ
เออ ชิ้นใหญ่ทุกคนชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่นะถูกใจอ่ะแล้วเดี๋ยวไปย่างโอ้โห
นี่อะไร โอ้ยดีงาม
ตายตายตายวันนี้ยอมอ้วนตายอ่ะดูดิ
ปกติไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนตอนนี้ผอมอยู่
ไม่น่าเชื่อ
นี่ดูความหนาเนื้อเขา
โอ้โห อืมใหญ่มาก
อ๋อไม่ธรรมดาตักดีกว่า
อืม ตักตักตักโอเคตักนี่นะคะก็ไปตักเป็นเนื้อสัตว์มาเรียบร้อยแล้วนะเอาเป็นพวกของสดมาลองกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงไปถึงจะไปตักเพิ่มเนาะแล้วก็ทำเป็นข้าวยำเกาหลีมาด้วยนะทุกคนนี่
ทานหิวอ่ะ
เออน่ากินไหมล่ะแล้วก็มีแบบต็อกบกกีอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไม่ได้ตักมาเยอะนะกลัวที่จะกินไม่หมดนะคะแล้วก็ไปเอาแบบเครื่องดื่มพิเศษมานิดนึงอันนี้ไม่เคยกินนะเขาบอกว่าเป็นมักกะลีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเป็นเครื่องดื่มของเกาหลีนะคะก็เดี๋ยวจะเอามาลองกินดูนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอย่างก่อนนะจ๊ะ
อันนี้เอ๊ะเดี๋ยว
แป๊บนึงเขาเกิดอยู่
นี่คือถ้วยกินเขาเลยนะอ้วน
นี่สั่งอันนี้มานะเดี๋ยวจะลองชิมรสชาติดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่ามันเป็นข้าวหมักของเกาหลีแอลกอฮอล์น้อย
อืมถอดแมสก็ได้มั้ง
ถอดแมสเนาะเดี๋ยวถอดแมสเดี๋ยวคนไม่เห็นหน้า
แล้วเดี๋ยวต้องชิมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวขอชิมก่อนอ่ะเดี๋ยวอันนี้ชิม
เร็วๆดิเร็วๆหมูฉันจะไหม้อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะนี่นะทุกคนเห็นไหมเขาบอกว่ามันมีอะไร
ต้องเขย่าต้องเขย่า
เขาบอกปลาอยู่ข้างล่างฮะ ต้องเขย่าก่อน
เขย่าไม่ระเบิดนะ
อ่ะอันนี้เป็นรสที่ขายดีนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นรสที่ขายดีมาก อุ้ยกลิ่นมันหอม ดีเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองเทดูนะอันนี้เป็นถ้วยที่เขากินจริงๆเลยใช่ไหมใช่ปะ
อืมใช่ใช่เจ้าของร้านบอกกินกับถ้วยนี้
อ่ะเทแล้วนะ อ่ะเราลองเทนะ นะ
คุณ
มันต้องเทเยอะไหมอ่ะ
ก็ลองชิมก่อนเอาแค่นั้นก่อนก็ได้
อ่ะแค่นี้ก่อนนะลองชิมดูนะนี่มันก็จะขาวๆแบบ อ่ะ ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อืม
อ่ะเขาจะลองชิมดูนะ หอมมาก เหมือนกินน้ำหวานเลยนมเปรี้ยว น้ำผลไม้พีชอะไรประมาณนี้อร่อยอร่อย
อืมแอลกอฮอล์เท่าไหร่อ่ะ
แค่3%
3%โอ้ยเด็ก
ถ้าเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่อนๆอ่ะเราอ่อนๆอ่ะเรากินแอลกอฮอล์ไม่เก่งเขาก็แนะนำอันนี้แหละนะไม่เมาไม่เมา อ่ะเดี๋ยวขอกินก่อนคุณพ่อหิวแล้วพ่อบ้านหิวแล้ว
ๆใช่กล้องสั่นหมดแล้ว
<laughs>
มันจะไว้ตรงเบา
นี่อันนี้เป็น มันหมูเป็นหนังหมูไม่ใช่มันหมูนะทุกคน
หนังหมูเลย
เป็นหนังหมูเลยนะแบบในหนังเกาหลีเลย
ลดความอ้วน
แล้วเราควรจะจิ้มน้ำจิ้มอันไหนดีอ่ะกินแบบไม่จิ้มก่อนแล้วกัน
เออ
ๆเยอะจังเลยน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยไหม หนึบหนึบ ยกให้
ถ้าขอเองนี่แสดงว่าอร่อย
ไปชิมดู
อืม
มันหนึบหนึบเนาะ หวานหวานถ้ากินกับเขาว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
อืม แล้วแต่คนชอบมั้งเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มทุกอย่าง
แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวจะลองชิมน้ำจิ้มของเขานะน้ำจิ้มเขามีเยอะมากทุกคน
มีคนถามบอกว่าวิธีการฆ่าเมียยังไงให้ปลอดภัยเราไม่ติดคุก
ค่าไงจ๊ะ
อ่ะก็เนี่ยเอามันๆอย่างเงี้ยให้กินเนี่ย
โอ้โห
ให้มันจุกอกตาย
ฮะมาเดี๋ยวนี้คือไหน
ดำๆนี่ก็ไม่ต้องเอาออกใช่ไหม
เอาเออไม่ต้องเอาออกแล้วอย่าไปบอก
เอาออก
ไม่ต้องออก
เอาออก
ทำไมอ่ะป๊าป๊าบอกวิธีการฆ่าไง
มันหลอกอ่ะป๊าป๊าหลอก
ต้องออกปะ
ใช่ไหมพอตายไปเราก็ได้ประกัน
โอ้โห
นี่แบบนั้นไม่ต้องแกล้งแล้วนะ
เขาเรียกว่าบาปตามสนองคิดร้ายต่อเมียขนาดน้ำมันยังไม่เห็นด้วยเลยคิดดูแล้วกัน
ตัดหน่อยตัดหน่อย
นะ
นี่เป็นสามชั้นปรุงรสหรือไม่ปรุงอ่ะอันเนี้ยสามชั้นอ่ะปรุงปะ
อันนั้นปรุงรสอันนั้นปรุงรส
อ๋ออันนี้เป็นแบบปรุงรสนะทุกคนสุกแล้ว
ป๊าป๊ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันคือเทคโนโลยีนะ
เดี๋ยวจะลอง กินแบบไม่จิ้มก่อน
ออยยังไม่รู้สึกเลย
อันนี้เดี๋ยวเบียร์จะ
รอลูก
ลองกินแบบไม่จิ้มก่อนนะทุกคน คนเริ่มมาแล้วอ่ะคนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ
ทำไมเวลาเรามาก็มีคนมาด้วย
อร่อย อ่ะตรงนี้เป็นคอหมูนะคะร้อนๆเลยอันนี้เป็นหมักปะคะหรือไม่ได้หมัก
อันนี้ไม่หมักอันนี้ไม่หมัก
อันนี้ไม่ได้หมักก็คอหมูธรรมดางั้นเดี๋ยวเรามาลองจิ้มน้ำจิ้มเขาดูนะทุกคน
เนาะ
นี่
งานดูพ่อบ้านน่ารักปะล่ะ
น่ารักย่างให้เมียกินก่อน
อืม
เอาน้ำจิ้มอะไรดีอ่ะเย็นเลือกไม่ถูกอันนี้แล้วกันอะอะไรก็ไม่รู้อะ
เยอะ
นี่
นี่คอหมู
อร่อยไหมอร่อยไหม โดนเต็ม
คอหมูดีไม่เหนียวเลย คอหมูมันก็ไม่เหนียวอยู่แล้วบ้างเดี๋ยวเป็นที่คนย่าง
ย่างกรอบมากกว่า
นี่นะเดี๋ยวจะหาว่าตักมาแล้วไม่กินนะคะ อันนี้ <laughs> แบบห่วงแต่แบบเนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้นี่คือ เขาเรียกอะไรวะ
กิมจิ
กิมจิแหละเขาเรียกอะไรอย่างเขาเรียกว่าต็อกบกกีมั้งอ่ะ
บอกกิมจิ
นี่เลยเดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ตัวต็อกบกกีของเขานะคะไม่เลี่ยนเลยทุกคนมันมีความเผ็ด ปกติไปกินจะเจอแบบหวานๆเลี่ยนๆแต่อันนี้มีเผ็ดด้วยนะทุกคนเด็กกินไม่ได้นะบอกเลยเผ็ด มาแล้ว
ดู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 
นี่
ลดความอ้วนคอลลาเจน
อย่างน้อยๆครั้งนี้มาก็มีผัก
มีผักดิ นี่ดูมีกระเทียมเข้าไปฆ่าเชื้อในลำคอด้วย
นี่
ใหญ่อะ
อย่างน้อยครั้งนี้มาก็มีผักนะทุกคน
อย่าลืมแอลกอฮอล์นะ
ตัวที่รู้สึกว่านี่คือหัวหอมใหญ่
จ้า
ให้บอกคนดูไงบอก
อะ
หยิบเสร็จอะไรเสร็จ
ไปจับมาทุกครั้งก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์
ใช่
ใส่แมส
ยากะ ยากาตก
ใช่ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือไปด้วย
แต่ดีจริงๆธรรมดาบ้านเราอ่ะ ถ้าคนเยอะๆเราไม่นั่งเลยนะ
ใช่แต่พอดีตอนที่เรามาในช่วงเวลาที่คนไม่เยอะไง
เปล่าหรอกตอนนี้เราสาปแช่งเอาไว้
<laughs> มาว่าเราจะมากินใช่ไหม
ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น ใช่เราจุดธูปก่อน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นทุกคนนะคะเบียร์ก็ไปตักเป็นวุ้นเส้นเป็นผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะคะแล้วก็จะมีแบบกิมจิไก่ผัดกิมจิแล้วก็ผัดหมูอะไรอย่างงี้เนาะเอามาทีแบบอย่างนั้นนะ
จุกจิกจุกจิก
จุกจิกนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะจะไปตักให้มันสวยกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าเบียร์กลัวเบียร์กินไม่หมดนะก็เลยเอามาอย่างนี้นะคะแล้ว
นี่ นี่อร่อยนะเนี่ย
อันนี้อร่อยลูก
อร่อยมากนะอร่อยมาก
แล้วก็อันนี้ก็อร่อยมากเป็นต็อกบกกีนะคะเมื่อกี้เขาก็แนะนำไปแล้วแหละ
เมื่อกี้นี่จะบอกให้โคตรอร่อย
อร่อยใช่ไหม
เมียเดินไปที่อื่นโคตรอร่อยเลย
โห อ่ะกลับมาทุกคนแล้วอันนี้ก็เป็นซุปนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยอันนี้เป็นซุป เต้าหู้นี่แหละเหลือสักอย่างอะซุปสาม
เต้าหู้อ่อนอันนี้เต้าหู้อ่อน
ซุปที่เขามีอะนะอันนี้เต้าหู้อ่อนอันนี้ซุปอะไรสักอย่าง
อืม เต้าเจี้ยวอ่ะ
มันจะมีทั้งหมด3ซุปทุกคนลองมาดูนะเดี๋ยวเบสจะลองชิมให้เพื่อนดูว่าซุปอร่อยไหมนะแล้วก็มีบิมเขาเรียกบิมบิมบับละมั้งก็คือข้าวห่อสาหร่ายเกาหลีแหละอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะ เบียร์จะเริ่มจากวุ้นเส้นก่อนเลยแล้วกันนะคะเป็นวุ้นเส้นนี่นะ นี่ ตัววุ้นเส้นไม่เปื่อยนะกำลังดีเลยค่ะอร่อย โอเคเลยแล้วก็หอมน้ำมันงามากต่อไปนะคะเบียร์ก็จะชิมนี่เลย เป็นของทอดที่หยิบมาแค่ชิ้นเดียวนะคะ อยากรู้ว่าจะอร่อยไหมนะลองดูนะ ข้างในก็จะมีเป็นวุ้นเส้นเกาหลีนะเหมือนวุ้นเส้นที่ผัดนั่นแหละ เขาก็จะมีหมูอยู่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วกินตั้งแต่ฟ้าสว่างจน
ปลาเมื่อ
ฟ้ามืดนะคะทุกคนที่นี่ก็ไปเท่าไหร่ทั้งหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
เรียบร้อย 1,163 บาท
ค่ะ 1,163 บาทค่ะ
แต่นี้เรามีซื้อเหล้าด้วยนะไปเหล้าไปไหนอะ
เรามีซื้อ อะไรสักอย่างเหล้าเกาหลีอะเนาะเป็นเหล้าข้าวของเกาหลีอะเนาะ250
เออ
บาท
ใช่
แล้วก็ค่าบุฟเฟ่หัวละ349 บาทเน็ตปะ
ถูกต้องเน็ต
หัวละ49 บาทเน็ตแล้วโบตี้เสียปะ
ที่เสีย
ตี้เสียเท่าไหร่
175 บาทเองเนี่ย
ของเด็กเสีย175 บาทของผู้ใหญ่หัวละ349 บาทเน็ตนะคะค่าเหล้าเกาหลีหัวละ250 บาทไม่แพงเลยทุกคนเนื้อสัตว์แบบจุกๆเลยนะคะอาหารนี่
นี่นี่นี่
ฮะ
สำคัญนี่นี่ดูนี่
สำคัญคืออะไรจ๊ะ คืออะไร
ไม่มี service charge เจ้าค่ะ
ฮะ ไม่มี service charge ทุกคน
ในกรุงเทพมันจะมีสักกี่ร้านไม่เสีย service charge เนี่ย
ใช่
ไม่มีนะ
นี่เดี๋ยวกลับก็นี่
มีปะไม่มี
ไม่มี service charge
ไอติมเกาหลีอ่ะ
40 บาท
ไอติมเกาหลี40 บาทไปซื้อในห้างแท่งละ65 บาทนะ ที่นี่ก็ไม่ได้โขกนะ
เออราคาถูกมาก
อัน นี้เหล้าเธอ
ใช่มักกะลีมักกะลีอะไรสักอย่าง
เนี่ยอันนี้ของเด็กอันนี้ของผู้ใหญ่เห็นไหม
โบตี้เอออุ้ยถูกไม่มีค่า VAT เลยไม่มี VAT
ถูก ไม่มี VAT ไม่มีอะไรเลย
เออถือว่าโอเคมาก
หรือเขาอาจจะบวกไปแล้วก็ได้แต่ว่า
อาจจะบวกในอาหารแล้วแต่ก็บวกแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะถ้าบวกจริงๆก็ยังไม่น่าเกลียดเพราะราคาถูก
แต่ อันนี้ไอ VAT อ่ะน่าจะบวกแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่า ไอตัว service charge ไม่มี
ไม่มี service charge นะคะ
service charge แล้วก็
ปิดคลิปกันก่อนอะไรคะ
อันนี้ก็
ตามที่จอดรถ
ใช่2 ชั่วโมง
แล้วก็มีสะสมแต้ม
สะสมแต้มด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะก็
ถูก
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมากินอาหารบุฟเฟ่อาหารเกาหลีประมาณนี้แหละ
พามาอ้วน
เออพามาอ้วนนะคะคีโตก็หลุดไปก่อนละช่วงนี้นะคะปีใหม่เนาะไม่เป็นไรโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube I'am fongbeer ด้วยนะคะอ่ะ
ดูข้างหลัง
ฮะทำไมอ่ะ <laughs> ดูนี่เหรอ
อืม
โอ้โหดูดิชิลสุดเลย โอเค
บ๊ายบายลูกบ๊าย บาย
bye bye ก่อนนะคะทุกคน bye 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 กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วดูดิดูดิเดินกลับบ้านเหมือนคนเมาปะเหมือนคนขี้เหล้าอ่ะดูดิ การขวดเหล้ากลับบ้านเหมือนคนขี้เหล้าอ่ะ
ลำยอง
ลำยองสุดๆ <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะเบียร์ก็อยู่หน้าตึกแล้วนะตึกเนี้ยเขาเรียกว่า MS สยามนะคะอยู่ที่พระราม3นะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามาจากพระราม2เนี่ยก็ลงสะพานภูมิพลมาแล้วก็จะอยู่ซ้ายมือเลยนะคะหรือว่าลองดูนะตึก MS สยามนะคะชื่อร้านที่เบียร์มาก็ชื่อร้านว่ามารู บุฟเฟ่เกาหลีอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปหาห้องน้ำก่อนเนาะไปแล้วทุกคนไป